ซ่อนรูป ฝนศนันธฉัตร อวดลุคออกกำลังกายเบาๆหนุ่ๆหายใจไม่ทั่วท้อง ถือได้ว่าเป็นอีกหนึ่งดาราสาววัยรุ่นสุดฮอตขวัญใจหนุ่มๆเลยก็ว่าได้สำหรับฝนศนันธฉัตร ที่นับวันออร่าความสวยความแซ่บก็มีเพิ่มขึ้นให้เห็นอยู่เรื่อยๆ แต่ล่าสุดก็ทำเอาหนุ่มๆใจเต้นแรงอีกครั้งเมื่อสาวฝนได้ออกมาอัปเดตภาพและคลิปของตัวเองในชุดออกกำลังกายอวดหุ่นเสีย ที่ต้องบอกเลยว่าช็อตนี้ออร่าความแซ่บมาเต็มพิกัดทำหลายคนแทบหลุดโฟกัส ว่าแล้วเราไปชมภาพความสวยความแซ่บในลุคออกกำลังกายของสาวฝนไปพร้อมๆกันได้เลย